ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ลูกหนังกลเกมสัญญาซาลาห์คุ้มหรือไม่ที่จะเสี่ยง ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ภายใต้สถานการณ์ที่หงส์แดงกำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่ในขณะนี้ กลับมีหนึ่งเรื่องที่ยังรบกวนจิตใจของแฟนบอลและสโมสร นั่นคือประเด็นเรื่องสัญญาของซาลาห์นักเตะที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกณเวลานี้ และอาจจะเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดเท่าที่สโมสรลิเวอร์พูลเคยมีมาในยุคพรีเมียร์ลีกก็เป็นได้เมื่อเทียบผลงานกันนัดต่อนัด ตอนนี้กระแสมันไปในทิศทางที่ว่าซาลาห์ขอมาจ่ายเท่าไหร่ก็จ่ายไปเถอะ ยิ่งซาลาห์ทำประตูได้ในแต่ละเกม ความกดดันเหล่านี้มันก็ถาโถมเข้าใส่ทีมบริหารของสโมสรทันที เหตุใดการเซ็นสัญญานักเตะที่มีใจอยู่กับสโมสรอยู่แล้วอย่างซาลาห์จึงชะงัก ขณะที่นักเตะคนสำคัญอื่นๆ ต่างก็รับสัญญาใหม่กันเรียบร้อยแล้ว นี่คือสี่ประเด็นสำคัญที่อาจจะมีส่วนในการเซ็นสัญญาของซาลาห์ในครั้งนี้ว่าจะลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ เอเย่นซาลาห์เดินเกมแปลกๆ ประเด็นแรกที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือการเซ็นสัญญาครั้งนี้ของซาลาห์มันแตกต่างจากการเซ็นสัญญากับนักเตะคนอื่นๆของทีม ตรงที่เอเย่นของเขาเข้ามามีส่วนกับเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษ โดยเฉพาะการเดินสายให้ข่าวทำเรื่องให้เป็นข่าว ซึ่งอาจจะถูกตีความได้ว่าเป็นการกดดันสโมสรทางอ้อม โดยใช้สื่อในการกดดันหรือไม่ รีมีแอบบาสเอเย่นของซาลาห์มักจะแสดงตัวหรือสร้างความสนใจให้สื่อเอาไปตั้งประเด็นเสมอ ยกตัวอย่างเช่น การโพสต์รูปจุดลงในโซเชียลมีเดียหลังซาลาห์โดนเปลี่ยนออกในเกมที่หงส์แดงแพ้เชลซีในแอนฟิลด์ศูนย์ต่อหนึ่งเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่หลายคนเอาไปตีความว่าหมายถึงอนาคตของซาลาห์ในถิ่นแอนฟิลด์จบลงแล้ว หรืออย่างในเกมแรกของฤดูกาลที่ลิเวอร์พูลชนะนอริชแล้วซาลาห์ยิงประตูได้ด้วย รามีอับบาสก็ทวีตข้อความว่า I hope they are watching แน่นอนว่า they ในที่นี้ตีความกันได้เพียงสถานเดียวก็คือ เอฟ เอส จี เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลที่มีส่วนสำคัญในการต่อหรือไม่ต่อสัญญานักเตะ อย่างไรก็ตามเรื่องเอเย่นนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผม แน่นอนว่าเขาย่อมพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้นักเตะของเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด เพียงแต่บ่อยครั้งเราเห็นว่าสโมสรลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยชอบให้เอเย่นมามีอิทธิพลหรือบทบาทมากนักในการกดดันสโมสร และนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่เราเห็นการใช้สื่อกดดันกันไปมาทั้งทางฝั่งสโมสรและเอเย่น เพดานค่าจ้าง ซาลาห์เมื่อแรกเข้ามาเขารับค่าเหนื่อยกับหงส์แดง หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ แต่ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงของเขาในปีแรกทำให้ปีถัดมาสโมสรตัดสินใจต่อสัญญาฉบับใหม่ จากสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบสอง เป็น สองพันยี่สิบสาม และเพิ่มค่าเหนื่อยให้เท่าตัวก็คือ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ค่าจ้าง สองแสน ปอนด์ของซาลาห์เป็นรองเพียงแค่ฟาน ไดค์ที่เพิ่งจรดปากกาเซ็นไปด้วยค่าจ้าง สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมคนอื่นที่เพิ่งจรดปากกากันไป ไม่มีใครได้แตะหลัก สองแสน เลย อย่างอลิซอนก็เพิ่มมาเป็น แสนห้า ฟีร์มีโน่ แสนแปด หรืออย่างมาเน่ตอนนี้ก็รับแค่ หนึ่งแสน ปอนด์เท่านั้น น้อยกว่าซาลาห์เท่าตัว ดังนั้นสมมติว่ามีการต่อสัญญาซาลาห์แล้วเพิ่มค่าเหนื่อยให้เป็น สามแสนห้าหมื่น หรือ ห้าแสน จริง มันจะเป็นการทำลายเพดานนักเตะของหงส์แดงทันที และแน่นอนว่ามันย่อมจะสร้างความไม่พอใจให้กับนักเตะที่เพิ่งต่อสัญญาไปว่าทำไมค่าจ้างของพวกเขาถึงได้ห่างชั้นกับซาลาห์ขนาดนี้ ทั้งที่ฟุตบอลนั้นเล่นกันเป็นทีม ขณะนี้ เอฟ เอส จี แบกรับภาระเฉพาะค่าจ้างของนักเตะรวมแล้วประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี เงินไทยก็ราว หกพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งเป็นภาระที่หนักเหมือนกันเมื่อเทียบกับสถานการณ์ปัจจุบันที่รายได้ของสโมสรไม่ได้โตไปตามผลงานในสนาม สิ่งสำคัญที่สุดเลยหากสโมสรยอมให้ซาลาห์ทำลายเพดานค่าจ้างเกินหลัก สามแสน ปอนด์ นี่จะกลายเป็นมาตรฐานเพดานค่าเหนื่อยที่หงส์แดงต้องแบกรับไปตลอดในอนาคต ยามที่ต้องเซ็นสัญญานักเตะใหม่ เช่นตอนเราเซ็นเตียโก้เข้ามา ก็ต้องให้ค่าจ้างในระดับเดียวกับซาลาห์ก็คือ สองแสน ปอนด์ ดังนั้นนักเตะในอนาคตของหงส์แดงจะต้องมีค่าจ้าง สามแสน ปอนด์เป็นเรื่องปกติ นี่จึงเป็นปัญหาหลักของการขยายสัญญาในรอบนี้ เหลือแค่รายละเอียดเท่านั้น ตอนนี้สื่อหลักที่ค่อนข้างน่าเชื่อถือในอังกฤษต่างนำเสนอว่า เอฟ เอส จี ต้องการต่อสัญญากับซาลาห์ไปอีก สอง ปี จากสัญญาเดิม สองพันยี่สิบสาม เท่ากับอายุสัญญาจะหมดลง สามสิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า โดยค่าจ้างน่าจะมากกว่าสัญญาเดิมไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าซาลาห์จะได้เงินประมาณ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ หลายสื่อวิเคราะห์โดยเอาข้อเสนอนี้มาจับและมองว่าซาลาห์และเอเย่นยังไม่พอใจกับข้อเสนอของทางสโมสร ใน สอง ประเด็นใหญ่ๆก็คือเรื่องค่าเหนื่อย อย่างที่บอกไปในข้อ สอง และอีกหนึ่งประเด็นก็คือเรื่องอายุของสัญญาที่ทางซาลาห์อยากได้ สามถึงสี่ ปี นอกจากนั้นยังมีรายละเอียดของบันทึกแนบท้ายสัญญาเช่น โบนัสแชมป์ เงินตอบแทนการอยู่ครบสัญญา โบนัสยิงประตู แอสซิสต์ และอะไรก็ตามที่ผู้จัดการส่วนตัวมองว่าเป็นเงินให้นักเตะ เขาจะร่างใส่ไว้ในบันทึกแนบท้ายของสัญญา ซึ่งรายละเอียดจุกจิกตรงนี้ยังไม่สามารถหาข้อยุติกันได้ หากมองแบบนี้เราก็พอจะเดาสถานการณ์ที่มันยืดเยื้อได้ว่ามาจากสองสาเหตุสำคัญก็คือค่าจ้างตอนนี้ไม่เป็นที่พอใจของเอเย่นและนักเตะ และระยะเวลาของสัญญารวมถึงรายละเอียดปลีกย่อย ยังไม่สามารถหาข้อยุติตกลงกันได้ ข้อได้เปรียบของสโมสร ตอนนี้หากเอาแค่เรื่องของเอกสารสัญญาล้วนๆต้องบอกว่า เอฟ เอส จี ได้เปรียบทางฝั่งนักเตะอยู่หลายประการ ประการแรกคือเรื่องของเพดานค่าจ้างที่เป็นเหมือนพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของสโมสรที่เชื่อว่าน่าจะยังไม่พร้อมที่จะดันเพดานค่าเหนื่อยนักเตะให้เกิน สามแสน ปอนด์เป็นแน่ ต่อเนื่องจากเพดานค่าเหนื่อยข้อได้เปรียบที่สองก็คือสัญญาของซาลาห์กับสโมสรยังมีอยู่จนถึง สองพันยี่สิบสาม เกือบเกือบสองปี ยังมีเวลาให้สโมสรตัดสินใจอีกเพียบ หากมองในแง่ธุรกิจพวกเขายังสามารถตั้งราคาขายซาลาห์ได้ และด้วยฟอร์มขนาดนี้ราคาขายก็น่าจะไม่ต่ำกว่าที่ซื้อมาแน่นอน ปัจจัยสำคัญจริงๆคืออายุของซาลาห์ที่ ยี่สิบเก้า ปีกำลังจะแตะ สามสิบ แล้วนั้นทำให้สัญญาระยะยาวและการลงทุนทำให้สัญญาระยะยาวและการลงทุนทำลายเพดานค่าจ้างนักเตะของสโมสรดูจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเสี่ยงพอสมควรกับเสถียรภาพทางการเงินของสโมสร สโมสรมองว่าท้ายที่สุดหากต้องใช้งานซาลาห์จนหมดสัญญาก็ยังอาจจะคุ้มค่ากว่า เรื่องนี้ผมขอยกความเห็นของจอห์นบาร์นส์เกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของโมซาลาห์ซึ่งเป็นความเห็นที่น่านำมาขบคิดมากๆ โดยเขาอยากให้สโมสรตัดสินใจดีๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ ตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลก เขาน่าจะมีฟอร์มแบบนี้ต่อไปอีก สองถึงสาม เดือนลิเวอร์พูลมีสัญญากับเขาอีก สอง ปี ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องสำคัญ ปัญหาคือมันเป็นสถานการณ์เดียวกันกับจีนี่ ไวนัลดุม เขาเหลือสัญญาอีก สอง ปี และหากเขาต้องการสัญญา ห้า ปี เขาก็จะมีอายุ สามสิบสี่ ปี ซึ่งเขาไม่น่าจะมีคุณค่าแล้วในตอนนั้น หากคุณทำให้ซาลาห์ได้ค่าแรงสูงที่สุดในโลก และเมื่อเขามีอายุ สามสิบสาม ปี ไม่ได้อยู่ในทีมเพราะเขาไม่ฟิต หรือว่าแก่ไปแล้ว เขาก็จะรับเงินก้อนใหญ่ แล้วคุณจะทำยังไงกับนักเตะคนอื่นๆ ข้อได้เปรียบของซาลาห์ แน่นอนว่าสำหรับซาลาห์ข้อได้เปรียบเดียวของเขาในตอนนี้คือผลงานในสนาม เราลองมองกลับมุมกันหากสถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นกับซาลาห์เมื่อฤดูกาลก่อนที่ทำประตูไม่ค่อยได้ มีข่าวว่าอยากย้ายอยู่บ่อยๆ กระแสของแฟนบอลคงเทไปทางเห็นใจสโมสรมากกว่า แต่เพราะผลงานในสนามของเจ้าตัวในตอนนี้ที่ทำให้แฟนบอลมองว่าเท่าไหร่ก็ให้ไปเถอะ และผลงานในสนามนี้เองก็นำมาซึ่งมูลค่าที่ประเมินไม่ได้อีกหลายประการ ภาพลักษณ์สโมสรที่มีนักเตะอย่างซาลาห์กับไม่มีย่อมแตกต่างกัน การได้เห็นซาลาห์ในสนามกับไม่เห็นเขาในสนาม ก็ย่อมมีแรงดึงดูดต่อรายได้อื่นๆของสโมสร ที่จะตามมาอีกด้วย ยิ่งหากซาลาห์ทำผลงานได้ดีเท่าไหร่ทำลายสถิติต่างๆไปเรื่อยๆ คว้ารางวัลส่วนตัวมาเพิ่มเรื่อยๆ มูลค่าเหล่านั้นก็จะเพิ่มเป็นเงาตามตัว หากมองว่าซาลาห์คือนักเตะที่เก่งที่สุดแห่งยุค ยิ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่ามูลค่าเหล่านั้นจะมหาศาลขนาดไหน เรื่องอายุของเขาที่หลายคนมองว่าเป็นข้อเสียเปรียบ แต่จริงๆแล้วหากเทียบกับเมสซี่หรือโรนัลโด นักเตะที่ทำผลงานดีอย่างต่อเนื่อง มีวินัยกับตัวเองขนาดนี้ อายุการใช้งานของพวกเขาอาจจะนานถึง สามสิบห้าถึงสามสิบหก ปีเลยทีเดียว ดังนั้นหากลิเวอร์พูลไม่ต่อสัญญาซาลาห์แล้วเกิดฟอร์มยังดีต่อเนื่องไปจนถึงช่วงหนึ่งปีสุดท้ายของสัญญา ก็จะยิ่งเสียเปรียบ และจะต้องมานั่งเสียดายทีหลัง และการจะหานักเตะแบบซาลาห์ให้ได้สักคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย จากปรากฏการณ์ที่เขาสร้างไว้ ไม่รู้ว่าสโมสรจะหานักเตะแบบเขาได้อีกหรือไม่ ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามในมุมของแฟนบอล เราก็หวังว่าสัญญาครั้งนี้จะลุล่วงไปด้วยดี นักข่าวจากเว็บไซต์ This is Anfield ถามเจอร์เก้น คล็อปป์เกี่ยวกับอนาคตวันที่สัญญาของเขากับลิเวอร์พูลต้องจบลงว่า หลังจากวันนั้นผ่านไป เจ เค จะเริ่มต้นทำอะไรต่อไป นี่คือคำตอบของบอสครับ ผมค่อนข้างมั่นใจเลยนะว่า ผมคือโค้ชที่ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับวันเวลาหลังจากอำลาวงการฟุตบอลมากที่สุด คุณจะทำอย่างนั้นไหม หรือคุณจะไปคุมเยอรมนีครับ บลาบลาบลา จนผมแบบว่า what นี่ยังเหลือเวลากับการเป็นกุนซือที่ลิเวอร์พูลอีกตั้งสามปีนะเฟ้ย ผมไม่รู้ว่าสามปีสำหรับคนอื่นๆเป็นอย่างไร แต่สำหรับผมมันคือระยะเวลาที่นานถ้าวัดกันตามวงโคจรของโลกฟุตบอล ในใจของผมคิดเพียงแต่เรื่องการพาพวกเราไปสู่ความสำเร็จให้ได้มากที่สุด ตราบเท่าที่เวลาของผมยังเหลือ ตอนนี้ผมยังเหลือพลัง ถ้าเป็นรถผมก็มีน้ำมันเต็มถัง ผมยังอยากไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเราจะหยุดลงที่ตรงไหน ในรายงานฉบับเดียวกันนี้ เจ เค ยังระบุเอาไว้อีกด้วยว่า ก็ได้ผมยอมบอก เมื่อวันนั้นมาถึง เมื่อวันที่สัญญาของผมกับลิเวอร์พูลจบลง สิ่งที่ผมจะทำเป็นอันดับแรกก็คือ การกลับไปใช้ชีวิตแบบธรรมดาแบบคนทั่วไปอีกครั้ง ผมไม่เคยมีชีวิตแบบนั้นเลยนะครับ ผมอยากจะลองแบบนั้นสักครั้ง ลองดูสักหนึ่งปี ผมคิดว่ามันจะดีแค่ไหน ที่ชีวิตไม่ต้องทำทุกสิ่งตามตารางเวลา หรือมีผู้คนมากมายรายล้อมตลอดเวลาที่ออกไปนอกบ้าน มันคือความสบายใจที่สมบูรณ์แบบ รู้ไหมครับว่าอันที่จริงทุกวันนี้ผมมีความสุขมากกับงานของผม มันคือความสนุกที่คุณไม่อาจคาดฝัน ผม enjoy กับสิ่งที่ผมทำจากใจจริง แต่ปัญหาก็คืองานของผมมันไม่มีจุดสิ้นสุด ผมไม่มีเวลาที่จะปิดสวิตช์เลิกคิดทุกอย่างเมื่อกลับสู่บ้าน ทุกอย่างยังคงต้องดำเนินต่อไปราวกับไร้ที่สิ้นสุด และผมต้องทำแบบนี้ต่อไปจนวันที่ผมแก่เฒ่าเลยเหรอ นี่คือสิ่งที่ผมเฝ้าพิจารณา และคำตอบที่ได้ก็คือ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน วิลเลียมพูดถึงชัยชนะเหนือเพรสตัน การสกัดจากเส้น แอสซิสต์และอื่นๆ เนโกวิลเลียมดีใจที่มีบทบาทสำคัญในชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือเพรสตันในเกมคาราบาวคัพเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ที่เป็นเกมแรกของเขาในฤดูกาลนี้ หงส์แดงเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ในเกมที่วิลเลียมทำผลงานได้ดี หลังกลับมาจากการบาดเจ็บ โดยเขาสกัดจากเส้น และยังเป็นคนแอสซิสต์ให้ทาคุมิมินามิโนะทำประตู ก่อนมีส่วนสร้างสรรค์เกมให้ดิวอกโอดิกี้ทำประตูอย่างเหนือชั้น และนี่คือถอดบทสัมภาษณ์หลังเกมของเจ้าของรางวัล Player of the Match ในการพูดคุยหลังเกมกับ Sky Sport ยุติธรรมไหมที่จะบอกว่าเพรสตันทำให้คุณต้องทำงานหนักเพื่อชัยชนะในค่ำคืนนี้ ใช่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรารู้ว่ามันจะไม่ง่าย เพรสตันเป็นทีมที่ดี พวกเขาทำให้เราต้องมีเกมที่ดี เราไม่ได้เล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดของเรา แต่เราทำได้ดีพอที่จะเก็บชัยชนะ และเราพอใจกับเรื่องนี้ คุณมีส่วนกับทั้งสองประตู มันเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สร้างความแตกต่างในท้ายที่สุด ใช่เลยผมต้องขอบคุณทาคิและดีฟสำหรับประตูเหล่านี้ พวกเขาช่วยผมได้เยอะมาก การจบสกอร์ยอดเยี่ยมมาก ทีมช่วยเหลือกัน เราทำงานหนักและเราเก็บชัยชนะ เพรสตันมีโอกาสในครึ่งเวลาแรก และมันเป็นการสกัดจากเส้นที่ยอดเยี่ยมของคุณ ช่วยให้พวกเขาไม่ได้ประตู พูดตามตรง มันกระแทกเข้ามาเต็มปากผม และผมจำอะไรไม่ได้มากนัก ผมอยู่บนเส้น ผมคิดว่าถ้าพวกเขายิงมา ผมก็มีโอกาสดีที่จะสกัดได้ ถ้าผมอยู่บนเส้น ดังนั้นผมลงไปยืนตรงนั้น ผมวางตัวบนเส้น และโชคดีที่มันพุ่งใส่หน้าผม และผมหยุดประตูนั้นได้ คุณได้แอสซิสต์ในจังหวะได้ประตูแรกหลังจากผู้จัดการทีมดันคุณขึ้นหน้า คุณคิดยังไงตรงนั้น พูดตามตรงผมก็รู้สึกเหมือนกับว่าผมมีพลังงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งแรกผมขึ้นไป ผมพยายามจะเติมเกมสูงเท่าที่ผมจะทำได้ และผมคิดว่าโคเนอร์แบดลีย์เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยม อายุน้อย และมีพรสวรรค์ เขาลงมาและทำหน้าที่แบ็คขวา และผมขึ้นไปเป็นปีกขวา เมื่อไรก็ตามที่เจ้านายส่งผมลงเล่น ผมก็มีความสุข เขาจะให้ผมเป็นศูนย์หน้า คู่รักษาประตู ตรงไหนก็ตาม ผมมีความสุขที่ได้ลงเล่น มันเป็น เก้าสิบ นาทีแรกของคุณในฤดูกาลนี้ คุณคิดว่าคุณทำผลงานได้ดีแค่ไหน ผมคิดว่าผมทำได้ดี ผมทุ่มเททุกอย่างที่ผมมี ผมเป็นตะคริวนิดหน่อยปลายเกม แต่ผมคิดว่ามันมาจากการทำงานหนัก นักเตะทุกคนช่วยเหลือกันได้ดี มันไม่ใช่แค่ผม แต่เป็นผู้รักษาประตูจนถึงศูนย์หน้า พวกเขาทุกคน ผมต้องขอบคุณที่เราเก็บชัยชนะได้ และผมมีส่วนช่วยเหลือในการทำประตู คุณเกือบจะทำประตูได้ด้วยตัวเองในตอนท้ายด้วย ผมเสียดายมันมาก ผมน่าจะมีชื่อทำประตู ช่างมันเถอะ หวังว่าเกมต่อไป ผมอาจจะทำประตูได้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ